คุณพ่อมีอะไรมาฝากคุณพ่อมีอะไรมาฝากว้กอดด้วยวโอ้โหน้ำตาแตกสิครับจะเหลืออะไรโอ้โหโอ้ไม่ไหวแล้วครับรอใครจนหมดแล้ว ข้างบนไม่เหล uring, ือข้างล่างไม่รอดครับโอ้ยไปเอาวันากเลยแล้วขอเสียงของตงเมย์เชิญยายนางนะครับออกหน้าเวทีด้วยนะครับไม่ยอมออกครับดึงอยู่ครับไม่ยอมออกเกินต้องมาต้องมานี่ครับนี่พือลูกนี้ของคนณผู้ชมท่านขอ้ น้องนุ่นนชองนะครับแล้วที่สัตย์ใจท่านผู้ชมโปรดรับฟังวันนี้น้องนุ่นมีโปรเจกต์นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่าขอบคุณผู้มีพระคุณเรื่องวันจากน้องนุ่นในช่องมอบให้กับคุณพ่อและคุณแม่ครับ เรวันให้พ่ออ่อนนะครับสอนรักไปนนี้เลวเราตองเกิดให้ยานางด้วยนะครับไม่ออกเลยวันนี้เสียน้ำตากระลายยกใหม่ด้วยกัน ก็ไม่รู้ว่ามันจะกลายออกมาเป็นคำพูดได้ยังไงของอ,อือ่นขอบคุณนพ่อบคุณแม่ขอบคุณพี่สายพี่ชายขอบคุณวเรามีแต่คนเท่านี้ค่ะ ที่ผ่านมาพ่อแม่ครอบครัวของหนูอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักของใครไม่เคยอยู่ในสายตาไทยพ่อกับแม่ มองข้ามมาตลอดแต่ว่าวันนี้พ่อกับแม่ลุงถึงจะไม่มีอะไรให,หนูก็อยากจะบอกเขาและสองคนว่าไม่ต้องให้อะไรลุงพอทุกลมหายใจ ขอบอกให้เป็นกำลังใจให้ทุกมาตลอดรทุกช่วงเวลาอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างนูถึงบอกเสมอว่าอะไรก็ตามอะไรที่มันเป็นแรงบัดทอนนุนเล่คนนี้รับได้เสมอแต่กูขออย่างเดียว ว่าอยากจะทุกพวกกับแป้งหรือความทวกข์ของคนทุกเรื่องเราวันนี้เป็นวันที่มันใช้คำว่ามหาจาลหนูนี้คิดว่าทุกคนจะมาหาดูได้เยอะขนาดนี้ ขอบคุณที ống, <c ười> ่รักครขอบคุณที่ำให้งแรทเขาจะสอนเรได้เห็นว่าลูกคนจนคนนี้ก็ทำได้เหมือนกันขอบคุณนะคะบแล้วก็ขอบคุณนะครับที่น้อง ก่อนอื่นก็ขอให้ y b i น t h d เ y รุกสาวก่อนนะครับก็พ่อแม่ก็ขอให้ชีวิตของหนูนะครับมีแต่สิ่งดีดีหนึ่งคือสุขภาพร่างกายต้องดีก่อนลูกแล้วก็จิตใจก็ต้องดีเมื่อจิตใจเราดีแล้วสุขภาพร่างกายเราดีแล้วผลผลีต ส้าสมมามันก็อาจจะช่วยเราได้ทันเนาะวันนี้พ่อดีใจแล้วก็อายุ60ปกว่าพ่อเป็นเกแต่อายุ1 2แต่ว่าพูดง่ายๆว่าไม่เคยมีสิ่งใดที่ภูุิใจเ่ากับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เมตตาครอบครัวผมนะครับแล้วก็ ชีวิตครอบครัวผมน้องพี่น้องเกิดมาผมพูดกับลูกตรงๆเลยว่าพ่อกับแม่ไม่มีอะไรที่จะซั่งสอนลูกเขาเรียกว่าไม่มีต้นทุนน้องผมทำมาทีกช่วยกันทุกอย่างจนกระทั่งลูกเก้าเข้ามาสู่ทางการนะครับนิเกอโครนาเขาเรียกว่าิเก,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 กอรลาว์ิเกมันน,น้นองนนน แต่ผมพยายามบอกลูกตลอดว่าสูน้นะลูกอดทนนะลูกความดีเท่านั้นที่เราจะสร้างความดีให้กับตัวเราอันนี้เป็นคำพูดของผมที่ผมสอนลูกมากตลอดว่าความดีเท่านั้นที่จะสร้างความดีกับตัวเรา,าต่นะครับแ,และสิ่งที่จะลืมไม่ได้ถ้าลูกผมไม่มีวันนี้ มันเกิดจากอะไรมันต้องมีจุดเกิดท่านผู้ชมที่เคารพถ้าพี่น้องแฟนกับเอฟซีนะครับไม่เมตตาไม่สงสารไม่สนับสนุนไม่ซัพพอร์ตลูกผมก็คงใจไม่มีวันนี้และพ่อกับแม่ก็ยังไม่รู้ว่าจะงงเหตุกานนี้มมเมื่อไหร่นะครับในสิ่งสำคัญที่จะลืมไม่ได้ขอบคุณเวทีตรงนี้บ้านตาเรามีทุกคนทีน่ซัพพอร์ตลูก ที่ไม่ทางนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับถ้ารักกันแล้วก็ขอให้รักกันทรงงานเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนน้าขอให้น้กลูกผมนานเหมือนกันในวันนี้แล้วกันนะครับ อย่าแกล้งอย่ากล้งอย่าแกออห้นเียรแร้นมาอครับต่อไปนะครับก็ศิลปินท่านใดนะครับเขาจะมีรางวัลมอบ้กัต่เป็นรางวัลกำเนิดรางวลต้แครับได้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนเก่งของเรานะครับ